อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ข้ามไปฟังคุณนักนะครับที่เปิ้ล เริ่มทลายแก๊งนี้แล้วนะครับ ก็ พยายามนะครับหาความรู้ใหม่ๆเนาะที่เปิ้ลอยากมาสอนหรือว่าต้องสอนแล้วครับ พอสิ้นเดือนมาพอมือถือละเงินเข้าหรือยังเนี่ยเนาะอย่างนี้ไหนเนี่ย พูดแล้วนะครับเล่นไลฟ์สดไลฟ์กันเดี๋ยวนี้เนาะ ก็ ดูดีๆนะครับ จำไว้ว่าของฟรี มันมีในโลก มันที่มันจุเราไป กดอย่างกดลิงก์อย่างนะครับมันหลอกลวงนั่นแหละครับ นี่ถ้าแบบเข้าใจอย่างก็ต้องสอบถามลูกหลานที่มัน เข้าใจในโซเชียลเลยนะครับก็ วันนี้
ขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในโอกาสนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่าน ได้กล่าวเปิดโครงการและมอบใบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่สตรีที่ทำคุณประโยชน์ แก่สังคมจำนวน ยี่สิบห้า ท่าน ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญ
ครับเรียน ท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่ข้าวต้มนะครับท่านประธาน กลุ่มคณะสตรีตำบลแม่ข้าวต้มท่านสจนะครับท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้ช่วยสารวัตรอสทกลุ่มคณะสตรีทุกท่าน
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เราจะขอเสียงปรบมือสำหรับท่านแรกและท่านสุดท้ายนะคะ ลำดับต่อไปนะคะหญิงเก่งระดับหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านแม่ข้าวต้มคุณแสงวันเกลื่อนเพชรค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะหญิงเก่งระดับหมู่บ้านหมู่ที่สองคุณจินนาอินตปัญญาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะหญิงเก่งระดับหมู่บ้านหมู่ที่สามคุณอัมพาทิอาสาค่ะ ลำดับต่อไปหญิงเก่งระดับหมู่บ้านหมู่ที่สี่คุณมาลัยกันทิมูลค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่ห้าคุณบัวลอยจันชุมค่ะ ลำดับต่อไปหญิงเก่งหมู่ที่หกคุณอุลากุมารแก้วค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่เจ็ดคุณกัลยาริยเพนค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่แปดนะคะ คุณบัวคำชุ่มมงคลค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่เก้าคุณจันเพ็ญคำวังค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่สิบคุณณัฐริกาจันทมนค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่สิบเอ็ด คุณนาเอ๋อไถชิงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่สิบสองคุณสุภาพิอาสาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่สิบสามคุณรุ่งแสงเตชะค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่สิบสี่คุณแก้วนาประกอบกิจค่ะ ลำดับต่อไปหญิงเก่งหมู่ที่สิบห้าคุณสิริพรพรหมณีค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่สิบหกนะคะ คุณโสภาจินาทิพย์ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่สิบแปดคุณสุพินแบร์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่สิบเก้าคุณสมสมุทรความค่ะ ลำดับต่อไปหญิงเก่งหมู่ที่ยี่สิบคุณบัวทองอันทะเกตค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดคุณฟองนวลธาตุอินจันทร์ค่ะ ค่ะในอีกสักครู่นี้นะคะ ถ้าเรามอบประกาศเกียรติคุณเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขอเรียนเชิญหญิงเก่งด้านบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพกับท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอีกสักครู่นี้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ หญิงเก่งหมู่ที่ยี่สิบสองคุณจารุวรรณสมุทรความค่ะ
ทำไมปีนี้ผมมันเกิดเนาะตื่นเต้นเลย
และหญิงเก่งหมู่ที่ยี่สิบสามคุณสุขแก้วติ๊บมอยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับหญิงเก่งทั้งยี่สิบสามท่านด้วยค่ะ ค่ะในการนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญ